นะมาถนนคนเดินนะฮะ เชียงราย แต่ก็ไม่เขาเรียกภาษาท้องถิ่นว่า อะไรก็ไม่เรียกบอกไม่ถูก เขาเรียกอะไรภาษาท้องถิ่นที่นี่
ถนนคนม่วน
ฮะ
ถนนคนม่วน
ผมเรียกไม่ถูกอ่ะแต่ผมเรียกว่าถนนคนเดินเชียงรายฮะ ถนนคนเดินเชียงรายนะครับ แม่ แม่ ฮะ อยู่
แม่ค้าด้วย
แม่ค้าแถมถุงเหรอ ซื้อถั่วมา ซื้อถั่ว
ถนนคนม่วนเชียงราย นะที่นี่ตอนนี้เดินอยู่ที่ถนนคนม่วนนะจังหวัดเชียงราย ของกินเยอะแยะเลย น่ากินด้วย คิดถึงเคสนะลูก
ฮะ สลัดนะฮะ เดี๋ยวเอาแมสออกหน่อยดิ ถ่ายแม่ค้าด้วยได้นะ เอาไปให้ลูกสาวดู
น้ำสลัดอะไรอะสลัดครีม มีอะไรมั้ง จ่ายยัง จ่ายตังค์
ถนนคนเดินอะนะฮะ แม้แต่ฝรั่งยังใส่เสื้อกันหนาวเลยนะ หนาวมาก นะ คนต่างชาติอะดูนะฮะใส่เสื้อกันหนาว นะ เนี่ยเห็นไหมฮะข้างหลังอะ ใส่เสื้อกันหนาวคนไทย <chuckles> คือ มันลืมเอามามันอยู่ในรถอะมันหนาว <chuckles> ลืมเสื้อกันหนาวไว้ในรถ ตอนอยู่ในรถอะมันไม่หนาวนะฮะ พอเดินลงมาได้สักพักหนึ่งมันหนาว เห็นไหมฮะ ทุกคนใส่เสื้อกันหนาวหมด นี่เดินมาตรงที่เขาเต้นลีลาศนะฮะ เป็นชมรมผู้เต้นลีลาศของ จังหวัดเชียงรายนะฮะ
สายลมโบกปลิว โบกปลิวน้ำพัดปลิวละลอย คิดถึงอู่ทองที่เคยลอยหัวใจไว้ วัน จากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันที่นั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ ถิ่นนี้ไม่มีต้อยต่ำวัดโพธาราม อยากจำสวยงามสง่า หลวงปู่เปื้อนนี้ เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้สามพัน วัดโพธารามอยากจำมองเห็น ตอนเด็กเราวิ่งเล่น ร่มเย็นเราวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องเมืองสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังน้ำมันเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนไม่ตาปราณี หลวงปู่ช่วยที ช่วยทีศิษย์วัดโพธา สายลมบอกเปรียว บอกเปรียวละพัดเปรียวละลอย คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไว้วัน จากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ ถิ่นนี้ไม่มีต้อยต่ำวัดโพธารามอยากจำสวยงามสง่า หลวงปู่เปื้อนนี้ เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้สามพันวัดโพธารามอยากจำมองเห็น ตอนเด็กเราวิ่งเล่นร่มเย็นเราวิ่งเล่นละที่นั่น หลวงปู่คุ้มครอง ได้เป็นนักร้องเมืองสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังน้ำมันเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให ได้อีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยที ช่วยทีสิทธิ์วัดโพธา
น้องเป็นสาวขอนแก่ยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อนแต่นอนตาแข็งยามเมื่อแลงฝันบ้านจะมีชายใดละภัยเด้ต้องการจะมีชายใดละภัยเด้ต้องการละมันมองน้องนั้นแม้ต้องการจะขอ สาวอีสานบ้านป่าลาวก็ไปทำตาคำลงมาเงางอย เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอย จงเอ็นดูได้ได้เด้อจงรานีและน้องเด้จักหน่อยละหักน้องบ่อยๆละน้องก็คอยดีใจ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ ได้โปรดอย่ามองว่าน้องน้อยต่ำอาหารจะดำก็ดำแต่ก็ สาวอีสานมองเมื่อนอนละเมอเมื่อคอยใจเลื่อนลอยคอยหาย เห็นเป็นลูกชาวนาจึงบ่อยากเจอและบ่อยากมามันมา คอยแรมปีน้องนี้เอียงอายคอยคอยคอยน้องคอยจนอายที่แข้งที่ขาจึงไอบ่อยากมาแล้ว ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ ได้โปรดอย่ามองว่าน้องน้อยต่ำหากจะดำก็ดำแต่ก็ สาวอีสานมองมานอนละเมอเมื่อคอยใจเลื่อนลอยคอยหา เห็นเป็นลูกชาวนาจึงบ่อยากเจอบ่อยากมามันมา คอยแรงปีน้องนี้เอง คอยคอยคอยน้องคอยจนอายที่แข้งที่ขาที่ไอบอกอยากมาแล้ว
มันกันต่อเลยครับผม
โอเคนะครับ แค่นี้มันนะยิ่งถ่ายยิ่งเพลิน อยากลงไปเต้นด้วยนะฮะ แต่ไม่ได้สวมรองเท้ามา
อยู่วัดป่าน้องเอ๋ยพี่มานั่ง
ก็ถึงอย่างไรขอเป็นลูกชายแห่งนี้ทำตัวเหมือนวัวลืมตีชาวดินจะเหม็นน้ำ ขอบคุณนะคะ
เกิดมาวาสนาน้อยจริงมีรักแล้วก็มาทิ้งให้ต้องร้องไห้ ลมเย็นเย็นจะต้องเล่นกับควาย ลมเย็นเย็นจะต้องเล่นกับควายหาคู่ไม่ได้ ปลอบใจตัวเองขาดคู่นอนใจอาวรณ์รันรนหนาวและทนหนาวและทนว่าวิวังเวง ออกกำลังกายกันเอา แก้หนาว ข้าเกิดมาวาสนาน้อยจริงไม่รักแล้วก็มาทิ้งให้ต้องร้องไห้ ลมเย็นเย็นจะต้องเล่นกับควาย ลมเย็นเย็นจะต้องเล่นกับควายหาคู่ไม่ได้ปลอบใจตัวเองหากคู่นอนใจอาวรณ์ร้อนรนหนาวและทนหนาวและทนว่าวิวังเวง จงเอ็นดูนึกว่าสู่อยากเร จงเอ็นดูนึกว่าสู่อยากเร หัวใจมันเร่งอยากให้คู่มากรอ เฮ้ยเอ้ยเอ็งรู้หรือเปล่าว่าข้าปวดร้าวหัวใจมันรอ รอผ้าห่มจากสามเรียกรอ รอผ้าห่มจากสามเรียกรอเห็นใจแล้วแล้วก็ให้รอไปถึงไหน อดพยมนุ่มลูกทุ่งสักคนเอาไว้เป็นเพื่อนกับมนเมื่อยามทุกข์ใจ จงการุณนึกว่าสร้างบุญเอาไว้ จงการุณนึกว่าสร้างบุญเอาไว้ นึกว่าเห็นใจคนที่ไร้คู่นอน เอาต่อเลยนะครับ เดี๋ยวซักกันหน้ากันต่อ
ถนนคนเดินนะฮะที่เชียงราย นะย้ำว่าถนนคนเดินที่เชียงรายนะฮะ คืนนี้
ไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบมา รองเท้าแตะเดินไม่ได้